สวัสดีครับ รายงานการ จองหวยวันนี้นะครับ เช้า 7:30 ผมเข้าตอนก่อนถึง 7:30 1 วินะครับ พอมันขึ้นเลข1ปุ๊บก็กดเข้าไปเลยนะครับ ผลที่ได้คือ บอกว่าไม่ผ่านให้ลงใหม่นะครับ พอลงใหม่อีกครั้งหนึ่งบอกว่าไม่ผ่านแต่ปรากฏว่าส่งข้อความมาว่าได้นะครับตกลงสรุปว่าได้ ส่วนตอนบ่ายก็เข้าตอน ก่อนถึง 15.00 น.นะครับ1วินะพอถึงเลข1ปุ๊บกดเลยนะครับพอถึงเลข1ปุ๊บกดเลยพอกดปุ๊บวันนี้บอกว่าไม่ได้นะครับ แต่ปรากฏว่า มีกรุงไทย ตัดเงินมานะครับพอกรุงไทยตัดเงินมาปรากฏว่าได้นะครับ สรุปว่าได้ทั้งเช้าและบ่ายครับ สรุปว่าเวลาที่ดีที่สุดคือก่อนถึงเวลานะพอขึ้นเลขหนึ่งให้กดครับ ให้กดย้ำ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 นะครับ อย่าลืมครับ สวัสดีครับ